ครับสวัสดีครับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของขาบวมข้างเดียวนะครับขาบวมข้างเดียวเนี่ยหมอกำลังพูดถึงว่า ถ้าเราเปรียบเทียบนะครับระหว่าง ขาเนี่ยเส้นเส้นผ่าศูนย์เส้นรอบวงนะครับเส้นรอบวงของขาข้างหนึ่งเมื่อเทียบกับอีกข้างหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าขาข้างหนึ่งเนี่ย รู้สึกว่ามีเส้นรอบวงที่ที่ใหญ่กว่าอันนี้คือ พยายามจะเน้นว่า ใต้เข่าลงไปอ่ะก็คือบริเวณน่องเราเนี่ยมันบวมเรารู้สึกอย่างนั้นนะครับว่าปัญหาของ ขาบวมข้างเดียวเนี่ยถ้าเทียบอีกข้างหนึ่งเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรแล้วก็มีอะไรที่เราต้องมาตระหนักว่าเราเราควรจะต้อง พบแพทย์ด่วนหรือไม่ด่วนนะครับ ก็เริ่มต้นจากว่า คำว่าบวมข้างเดียวเนี่ย คือขาสองข้างทั่วๆไปเนี่ยจะต้องมีขนาดไม่จำเป็นต้องเท่ากันถูกไหมครับเนี่ยน่องน่องสองข้างเนี่ยเส้นรอบวงเนี่ยไม่จำเป็นต้องเท่ากัน แต่ว่าความแตกต่างระหว่างเส้นรอบวงของแต่ละข้างเนี่ย เขาก็ไม่มีตัวเลขที่แน่นอนนะครับไม่มีตัวเลขที่แน่นอน แต่ว่าอาจจะอนุมานว่าถ้าขาข้างหนึ่งนะครับมีเส้นรอบวงมากกว่าอีกข้างหนึ่ง มากกว่า สองถึงสาม เซนติเมตรมากกว่า สองถึงสาม เซนติเมตรเนี่ย ก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมขาข้างหนึ่งเนี่ยมันมันใหญ่มันบวมมากกว่า ทั่วๆไปวิธีการก็คือว่า เราก็อาจจะจำเป็นที่จะต้อง คือบางทีเนี่ยคนไข้หรือญาติเนี่ยคนไข้เนี่ยอาจจะสังเกตได้ว่าเอ๊ะทำไมขาข้างนี้มันมันเอ่อมันบวมมากกว่าอีกข้างหนึ่งแต่ว่าถ้าเราจะวัดกันจริงๆเนี่ยปกติเวลาที่หมอตรวจเนี่ยหมอก็จะใช้วิธีการวัดเอานะครับเอ่อเช่นว่ามันมีได้หลายวิธีนะแต่วิธีนี้ก็ที่เราใช้กันประจำก็คือ อันนี้คือกระดูกสะบ้ากลมๆถูกไหมครับสะบ้าด้านหน้าของของข้อเข่าเนี่ยนะครับ ทีนี้เราลองคลำดูเนี่ยที่ขอบล่างของสะบ้าสะบ้ากลมๆนะครับขอบล่างของมันเนี่ยแล้วก็ลองวัดจากตรงนี้นะครับลงมาที่บริเวณสักส่วนที่กว้างที่สุดของน่องก็ได้ลองสมมติเราทาบ สายวัดเนี่ยลงมาสักสิบเซนหรือสิบห้าเซนเนี่ยนะครับแล้วเราก็ mark ไว้ พอ mark ไว้ปุ๊บแล้วเราก็เอา ตัวสายวัดเนี่ยนะวัดรอบวงของน่องตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็ดูว่ามีค่าเท่าไหร่กี่เซนติเมตร ก็คือประมาณแบบนี้นะครับ อ่าสมมุติว่าไอ้ตรงนี้คือขอบล่างของสะบ้านะครับหมอก็จะวัด จะใช้ทาบนะครับอ่าทาบตรงนี้อ่าแล้วก็ลองดูซิเราให้ระยะจากตรงขอบล่างของมันเนี่ยเท่าไหร่ลงมานะเช่นประมาณว่าสิบเซนอ่าสิบเซนปุ๊บแล้วเราก็ตำแหน่งสิบเซนเนี่ยแล้วเราก็ใช้ สายวัดเนี่ยนะครับวัดรอบเส้นรอบวงจากตรงเนี้ยสิบเซนข้างนี้สิบเซนลงมาเหมือนกันแล้วดูที่ว่าเทียบกันว่าสองข้างเนี่ยมีเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยเกิน สองถึงสาม เซนติเมตรหรือไม่ นะครับอันนี้ตัวเลขคร่าวๆนะครับไม่ไม่ชัดเจนว่ามันก็ต้องเป็นตัวเลขขนาดไหนถ้ามันเกิน สองถึงสาม เซนของความแตกต่างเนี่ยก็ให้เข้าใจว่าเอ๊ะขาอาจจะบวมได้นะครับโอเค ทีนี้ ตอนนี้เราก็เข้าใจแล้วว่าเราจะวัด ตัวเส้นรอบวงของของน่องเนี่ยนะครับว่ามันเท่าไหร่เนี่ย ก็มาดูความสำคัญที่หมอจะเล่าให้ฟังนะครับจริงๆแล้วเนี่ยขาบวมเนี่ยนะครับสองบางทีเนี่ยอาจจะเป็นข้างเดียวก็ได้นะครับขาสองข้างเนี่ยบวมเท่ากันเช่นบวมใต้เข่าลงไปเอ๊ะบวมเท่ากันเลยนะบวมตั้งแต่ ระดับถุงเท้าเนี่ยประมาณนี้นะก็ลงมาถึงเนี่ย นะครับถึงหลังเท้าเนี่ยบวมข้างนี้ก็บวมถ้าบวมสองข้าง เท่าเท่ากันบางทีตื่นเช้ามาเราเรานอนอยู่บนเตียงเนี่ยก็อาจจะยุบแล้วก็เวลาที่เราเดินเหินอีกเนี่ย มันบวมขึ้นมาอีกเนี่ยจริงๆแล้วก็อาจจะมีเหตุ ที่แตกต่างกันไปนะครับจากที่บวมข้างเดียวนะครับคือถ้าบวมสองข้างก็ส่วนใหญ่ก็เหมือนกับเรื่องของลิ้นในเส้นเลือดดำนะครับคือน้ำเหลืองมันลงมาแล้วมันขึ้นไปได้ยากอะไรอย่างเงี้ยนะครับน้ำเหลืองมันค้างอยู่สองข้างนี่อีกกรณีหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อย มีความอันตรายอะไรมากเท่าไหร่นะครับสำหรับหัวข้อนี้เราจะมาพูดถึงว่า จะเน้นว่าขาเนี่ยบวมข้างเดียวนะครับปกติแล้วเนี่ย มันก็จะมีเลือดนะครับจากหัวใจส่วนบนเนี่ยนะหัวใจเนี่ยนะครับ สูบฉีดเลือดนะครับมาเลี้ยงข้างล่างถูกไหมครับเลี้ยงส่วนล่างของร่างกายแล้วก็ที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็ต้องย้อนกลับขึ้นไปนะครับแต่ทีนี้ระหว่างทางตอนที่มันย้อนกลับขึ้นไปเนี่ยอาจจะเป็นย้อนทางเส้นเลือดดำหรือท่อน้ำเหลืองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันย้อนกลับขึ้นไปได้ยากนะครับเพราะว่าน้ำมันลงมามันง่ายแต่มันขึ้นไปเนี่ยได้ยาก นะเพราะนั้นก็ทำให้เกิดการบวมหรือมีการคั่งได้นะครับของตัวของเหลวนะครับทีนี้ก็ แต่ถ้าหากว่ามันมีการบวมของขาข้างใดข้างหนึ่งอ่ะสมมติว่าขาข้างซ้ายข้างขวาอันเนี้ยบวมก็แสดงว่า ในท่อเส้นเลือดดำนะครับ ที่เลือดจะขึ้นไปเหมือนเรานึกถึงท่อประปาก็ได้เส้นเลือดดำหรือท่อน้ำเหลืองเนี่ยขึ้นไปเนี่ย เอ่อมันมันโดนกดโดนบีบด้วยอะไรก็แล้วแต่เช่นมีก้อนบริเวณตรงนี้นะมีต่อมน้ำเหลืองหรือมีก้อนเนื้องอกอะไรต่างๆมากดนะครับบริเวณตรงขาหนีบตรงเนี้ยก็จะทำให้การไหลเวียนเอ่อของของของเหลวเนี่ยจากล่างขึ้นบนเนี่ยมันไหลขึ้นไปได้กลับไปสู่หัวใจข้างบนเนี่ยได้ไม่เต็มที่มันก็เลยเกิดการบวมเกิดขึ้นซึ่งกรณีนี้เนี่ยมันมีความสำคัญว่าถ้าบวมข้างเดียวเนี่ยมันอาจจะมีก้อนนะครับหรือเอ่อเป็นส่วนที่เป็น นะเป็นลักษณะเป็นก้อนๆหรืออะไรก็ได้ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันมีการกดทับอันนี้ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับทีนี้อ่ะเรามาพูดถึงว่าถ้าขาบวมแล้วเนี่ยข้างเดียวนะครับ มันจะมีสาเหตุอะไรได้บ้างนะครับจะมีสาเหตุอะไรได้บ้าง เอ่อก็ลองนึกถึงว่าถ้าหากว่าอยู่ๆเนี่ยบวมเฉียบพลันเลย ขาข้างหนึ่งบวมมากกว่าอีกข้างหนึ่งเนี่ยเฉียบพลันเช่นเอ่อน้อยกว่าเจ็ดสิบสองชั่วโมงอยู่ๆเนี่ยขาก็บวมขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอันนี้มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดจากเอ่อเส้นเลือดดำอุดตันนะครับที่เรียกว่า ดี วี ที ก็ได้นะครับเส้นเลือดดำ ประเภทชนิดลึกเนี่ยอุดตันนะครับภาวะเนี้ยมันอันตรายมากๆเลยเพราะว่ามันอาจจะคือเรานึกถึงเส้นเลือดดำนะครับเส้นเลือดขอดเนี่ยมันจะมีที่ผิว เนี่ยที่เราเห็นว่าตามน่องเนี่ยมันจะมีเส้นเลือดขอดอันนี้คือที่ผิวแต่มันจะมีเส้นเลือดดำอีกประเภทหนึ่งคือที่ลึก การที่มันเอ่อเส้นเลือดดำลึกเนี่ยแล้วมันเกิดการอุดตันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยไอ้ส่วนที่มันอยู่ในในเส้นเลือดดำที่มันอุดตันเนี่ยลิ่มเลือดอันนั้นอ่ะมันอาจจะหลุดขึ้นไปนะครับหลุดขึ้นไปแล้วก็ไปอุดตันนะในส่วนของเส้นเลือดหัวใจนะครับหรือว่าเส้นเลือดในปอดต่างๆหรือเส้นเลือดสมองเนี่ยก็ทำให้มีปัญหาได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในกรณีซึ่งว่า มีการ อุดตันหรือคือมีการบวมของขาข้างเดียวในช่วงเวลาน้อยกว่าเจ็ดสิบสองชั่วโมงเนี่ย หมอว่าภาวะนี้อันตรายมากเลยนะครับ อันตรายมากเพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่ต้องพบแพทย์อย่างด่วนๆเลยอันนี้หมอก็เจอบ่อยๆนะครับเจอบ่อยๆแล้วก็ อาจจะ มีการรณรงค์ให้มีการกระดกข้อเท้าขึ้นลงนะครับนะเวลาที่เรานั่งนานๆเช่นขึ้นเครื่องบินนานๆเนี่ยเราก็กระดกข้อเท้าขึ้นลงเพื่อป้องกันการอุดตันของเส้นเลือดดำส่วนลึกอันนี้ก็คือประเภทแรกนะครับทีนี้มันจะมีเหตุอื่นๆนะครับที่ทำให้ขาบวมข้างเดียวแต่เป็นแบบไม่ได้เฉียบพลันนะครับคือเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปคือ เอ่อมากกว่าเจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วก็ค่อยๆบวมขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะเป็นจากก้อนนะครับก้อนต่างๆเนี่ยที่กดบริเวณขาหนีบ ประมาณนี้นะครับ ตรงสะโพกอะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้ก็มักจะเป็นจาก อาจจะเป็นจากอุบัติเหตุอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นก็ถ้าหากว่ามันมีขาบวมข้างเดียวนะครับค่อยเป็นค่อยไปอยู่ก็บวมขึ้นมาแต่ไม่ได้ถึงกับปวดอะไรเนี่ยนะครับระยะยาวนานเนี่ยก็จำเป็นที่ต้องไปพบแพทย์เช่นเดียวกันแต่ความรีบด่วนอาจจะ ไม่เท่ากับประเภทแรกนะครับก็ต้องไปดูกดดูว่าตรงนี้ตรงช่องเชิงกรานตรงท้องน้อยนะตรงมดลูกปีกมดลูกรังไข่มีก้อนอะไรที่มันไปกดหรือเปล่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วเนี่ยสำหรับคลิปนี้นะครับสิ่งที่หมอต้องการจะเน้นความสำคัญแล้วก็อยากจะให้ตระหนักว่า การที่ขาบวมข้างเดียวเนี่ยนะครับมันจำเป็นที่จะต้องพบแพทย์นะครับอย่าปล่อยอย่าละเลยอย่าปล่อยอย่าละเลยเพราะว่าถ้ามันเป็นภาวะที่เร่งด่วนคือน้อยกว่าเจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วอยู่ๆเนี่ย มันปวดบวมขึ้นมาที่น่องแล้วก็บวมข้างเดียวเนี่ย อันนี้ต้องรีบไปหาหมอเลยนะครับนะหรือว่า ถ้าเป็นมานานเรื้อรังนานๆก็อาจจะต้องไปตรวจดูอวัยวะภายในโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับพวกรังไข่มดลูกปีกมดลูกต่างๆหรือต่อมน้ำเหลืองบริเวณนี้มันโตได้เช่นเดียวกันครับสวัสดีครับ